และนี่บรรยากาศดีๆแบบนี้ครับมากันที่สนามกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เลยครับมาด้วยกันไม่คุยกันนะฮะหมวกขาวฝั่งนู้นครับ มาตั้งแต่ 5:30ครับมาเกาะรั้วอยู่ปรากฏว่าเขาไม่ให้ก็เลยกลับไปก่อนแล้วค่อยมาช่วงบ่ายอีกทีครับ
เป็นผมมาตอนบ่ายเลยนะ <laughs> นะได้ยินด้วย
<laughs> นั่นแหละขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โบกมือโอ้ยไม่ต้องบอกเลยรู้
อ้าวโอ้ย
นี่โอ้โหอาจารย์ลบจัดให้เลย
อาจารย์โบกมือให้กล้องหน่อยลูกโบกมือให้กล้องหน่อยด้านหลังประตู
โอ้โห หลังประตูตรงกรมพละศึกษาลูก
หลังประตูลูก ตรงกรมรักษา
น้อง น้องสามคน
กล้องหลังประตูลูกไม่
ตรงกรมตรงกรมพละศึกษาน้อง
โบกมือให้กล้องหน่อย
นั่นแหละต้องพูดให้ตรงข้ามกันสิ
นี่เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนรู้คิวอ่ะทำไมฝั่งนี้รู้คิว
ก็เขานั่งอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ
อ๋อฝั่งนู้นครับเสื้อชมพูกับเสื้อแดงโบกมือให้กล้องหน่อยแล้ว
นี
ขอเสี่ยงกองเชียร์หมีภูหน่อยครับ หมีภูอยู่ตรงนั่นน่ะ
คุณก็ช่างสังเกตนะ
หมีภูห้อยโทรศัพท์อยู่นี่นั่นแหละพี่เห็นหมีภูนั่นแหละมาเชียร์หมีภูวิทยา
มาเชียร์ทีมชาติไทย
ไม่ใช่
เอาพี่อ่านปากอย่างเงี้ย
ไม่ใช่สิ ศรีพุทธา ถูกต้องไงนะนี่ครับกองเชียร์ครับ มานั่งเชียร์ครับ กำลังเติมปากอยู่ครับ แหม่
ปากไม่แดงไม่มีแรงเชียร์
ถูกต้อง
ต้องเติมหน่อย
mini heart ต้องมาโอ้ไม่อยากจะเชื่อ่หันขวาถูกต้องครับใช่ครับน้องถูกต้องครับหันขวาทั้งนั้นแหละครับ
นี มี
แล้วก็บรรยากาศกองเชียร์ยังคงอยู่กันแน่นสนามแหละครับ ก็เป็นหนึ่ง item ครับที่ต้องเอามาครับพัดลมฮะ ไม่งั้นเราจะร้อนใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ครับสองคนมาสองคนใช่ไหมลูก
เชียร์ทีมอะไรครับ
เชียร์ทีมไหนเชียร์ทีมไหน อะไรอ่ะ
เอ้ยไม่เชียร์ดีกว่า
อันนี้อะไรอ่ะคือมานี่ก็แบงค์ไม่รู้ใช่ไหมบ่วงน้ำตาลที่ถักเปียอยู่ลูก
เชียร์ทั้งสอง
เชียร์ทีมไหนครับ เชียร์ทีมไหน บอกพี่เขาหน่อยในไลฟ์สดเนี่ยเชียร์เลข 2ครับ
เชียร์ทั้งสองทีม
เชียร์ทั้งสองทีมนะครับ นะฮะ
ก็ เป็นแฟนบอลที่เหนียวแน่นมากเลยนะครับบ้านช่องไม่กลับเลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะดูจนกว่าจะจบนี่รู้มุมกล้องด้วยนะฮะ
นี่น้องมา
happy กันหรือยังฮะในไลฟ์สดโบกมือให้หน่อยครับน้องโบกมือให้กล้องหน่อย น้องอยู่ข้างไหนครับที่โทรศัพท์อยู่ลูกใช่ค่ะ
หรือฟังไลฟ์เราหรือเปล่าใช่ถูกต้อง
โบกมือให้กล้องหน่อยโบกมือให้กล้องก่อน ผิดทางลูกดูเวลาเดี๋ยว
มองตรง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 
เวลาดูไฟ
กลางสนามกลางสนาม
คิวลูก เวลาดูทีวีนะลูกนะไฟคิวสีแดงแสดงว่ากล้องนั้นตัดอยู่ถ้าไฟไม่มีสีแดงแสดงว่ากล้องนั้นไม่ได้ตัดลูก
บางขุนเทียน
บางขุนเทียน
อ๋อแล้วอ๋อ
คู่ต่อไป
น้อง บ้านอยู่แถวบ้านผมได้อย่างเงี้ย
อ๋ออ่ะฮะ เดี๋ยวมาเชียร์เพื่อนต่อครับเพื่อนๆพร้อมอยู่แล้วนะครับนี่มาแล้วครับกองเชียร์ครับไม่รู้ทีมไหนครับขอเสียงปรบมือให้กองเชียร์น้องๆชุดสีขาวกับสีเหลืองหน่อยครับ
เย้โอ้โหเสียงกระหึ่ม
นี่ น้องบอกอะไรเนี่ยมาดูกีฬาได้ปรบมืออะไรด้วยเอาแล้วไปไหนฮะ
น้องนี่แต่ชุดเนี้ย
น้องฝั่งเสื้อเทากับเสื้อสีดำฮะที่นั่งอยู่นั้น 4-5 คนครับ นั่นแหละครับถูกต้องครับ
นี่มาเชียร์ตั้งแต่เช้าแล้วนะ
โบกมือให้กล้องหน่อย
น้องเนี่ยมาเชียร์ตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่กลับเลยเพราะบอก
ใช่ครับกะจะค้างคืนที่นี่เพราะว่ามีทีมเชียร์พรุ่งนี้ต่ออีกหนึ่งทีม
บอล จะได้ไม่ต้องเสียค่ารถไง
ใช่ครับ
น้องเสื้อขาวน้องเสื้อเหลืองเขียวครับกลุ่มนั้นครับนี่ mini heart มาแล้วครับ
อยู่ตรงไหนเนี่ยนั่งอยู่ตรงไหน
เชียร์ทีมอะไรครับผม พี่อ่านปากได้พูดเลย ไม่เชียร์เชียร์ทุกทีม
ไม่บอก
โอเค
ไม่บอก
ไม่เชียร์ไม่เชียร์เขาบอกไม่เชียร์เขาเชียร์ทุกทีม
คุณอ่านยังไงอ่านยังไงคุณอ่านปากออกอ่ะ
โอ้ผมอ่านปากได้แต่ผมอ่านใจไม่ได้ไง
อันนี้ โอ้โห
อันนี้น่าจะกองเชียร์รัตนโกสินทร์สมโภชอ่ะผมจำไม่ผิดน่าจะกลุ่มนี้แหละ
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
นี่ใช่ไหมครับนี่ใช่ใช่ใช่
ใช่ ถูกต้อง
นี่น้อง bye bye แล้ว โอ้โห อากาศก็ร้อนแต่น้องๆนี่ไม่ร้อนเลยนะครับมานั่งเชียร์นู่นอยู่ฝั่งอัฒจันทร์ด้านนู้นนะครับโอ้โหนี่ยิ่งไม่ร้อนเลย
โอ้โห ไม่ได้เลยแอดปุ้ยเนี่ยไวครับเข้าชาร์จไวตลอดครับเข้าทำคอนเทนต์ครับ